เธอเธอต้องเดินแบบเดินถ่ายแบบ slow motion เข้ามา
ย่างไปบะ ตาแดงนะมึงม่อน
เออไม่กี่ข้านแท้ เอาเสื้อผ้ามาด้วยป่ะเนี่ยฮะ
เกือบค่ะไปพิขาเรียบร้อย
แน่ แน่แน่แน่พ่อใหญ่ดีว่าตาแจกตาสูว่าให้กูกินน้ำ
โอ้ยมันเอียง หาว่าหาแต่คนไร
ไปเอาผ้าไอ้เนี่ยผ้าขาวม้ากลมอ่ะเช็ดตัวออก
กันว่าไปเอาบักกัน
เอาเสื้อไปตาก
สะเดากับบอกว่าหมูบ่เขาบ่กิน เดี๋ยวไปเขากินยัง
ขอตัว
ผ้าผ้าผ้าขาวม้าผ้าอยู่ไหน เอาไปตากเนี่ย บิดบิดตากเนี่ย
มานี่หาว่ามามาเดี๋ยวพ่อสอนให้มา มาเร็ว
ไปเช็คดูในกระเป๋า เอายกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น ขันเมาล่ะมักเพชรเดี๋ยว
เรียบร้อย
นี่เนี่ยไปกันมาพ่อ
เอาพ่อพ่อ